ครับคลิปนี้ผมก็ทำด้วยความเร่งด่วนนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 68 นะฮะ เกือบ จะเที่ยงคืนแล้ว ขอยกย่องสายตรวจนะครับ แล้วก็พนักงานสอบสวน เจ้าหน้าที่สืบสวนนะครับที่ประสานงานกัน ในเรื่องการที่ จับกุม แล้วก็ ทำให้ ประชาชน ที่เขามาร้องเรียน ผู้บัญชาแล้วก็ทำให้ผู้บัญชาเข้าใจ ว่าจับได้หรือไม่ได้และเราจะ มีขั้นตอนในการดำเนินการอย่างไร ทำทุกอย่างเพื่อให้งานมันเดินไปได้นะครับ เมื่อกี้ว่าจะพูดอะไรสักนิดนึงก็บังเอิญ กด ผิด ก็ ไปถ่ายรูปตัวเอง น่าจะหล่อพอดีเห็นฟันหล่อๆ <laughs> ก็เมื่อกี้นะครับเมื่อบังเอิญนิดนึงกำลังจะนอนนะฮะแล้วก็ มีน้องๆโทรมาถาม <coughs> เจ้าคนผิดมาลงโทษไม่ว่าหนักหรือเบา ถ้าเขามีโทษอัตราจำคุกเนี่ยก็จะทำให้เขาสูญสิ้นเสรีภาพอิสรภาพ นะฮะ ไม่ต้อง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา เมื่อคู่นี้ ก็มี ลักษณะเหมือนคนเมาหรืออะไรก็แล้วแต่เข้าไปในบ้าน ของเขา นะฮะแล้วก็ผู้เสียหายเนี่ย ก็จับไว้ แล้วก็โทรหาตำรวจ ตำรวจก็ไป นะ พอก็ไปแล้ว ก็บอกกับผู้เสียหายว่า มันไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้า นะ แล้วก็ ผู้ต้องหาเขาอยู่ที่บ้าน ก็บอกให้ผู้ เสียหายเนี่ยมาแจ้งความร้องทุกข์ นะครับ ลักษณะของผู้ต้องหาเนี่ยก็คงจะเหมือนกับเมาแต่ก็ไม่รู้ว่าเมาอะไร ไม่รู้ว่าเมาสุราหรือเมายาอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเข้าไปในบ้านเขา ทีนี้ตำรวจสายตรวจเราก็ไป ก็บอกกับผู้เสียหายเขาดีๆว่า พาไอ้ผู้ต้องหาเนี่ยก็มาที่โรงพักนั่นแหละมาโรงพัก แล้วก็ ไม่ได้จับ ผู้เสียหายก็ไปฟ้องผู้บัญชา นะไอ้ผู้บัญชาว่าตำรวจทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรเขาเลย นี่ตำรวจเราก็ บอกว่า มันจับไม่ได้ไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้า นะครับ ก็เดือดร้อน ขึ้นมาเขาก็โทรหาผู้บัญชาผู้บัญชาก็โทรหามาลำดับมา บังเอิญเขามีญาติเป็นทนายความหรือเป็นจบปริญญาโทปริญญาเอกจบอะไรมาแล้วแต่จบนงจบเนจบอะไรก็ได้สุดยอดแล้วก็มาฟ้องผู้บัญชาว่า ตำรวจไม่ทำอะไรให้ ร้อยเวรก็ไม่ได้ทำอะไรให้ ก็ปัญหาเกิดขึ้นครับ เป็นเคสที่เกิดขึ้นจริง ถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงอย่างเงี้ย กับท่านที่ขณะปฏิบัติหน้าที่30ใส่สายแดงท่านจะทำอย่างไร เขาถึงว่า คำว่าสตินี่สำคัญจริงนะ เมื่อคืนน้องเขาโทรมา ไอ้ชาติชายก็แม่งหลับ ก็ เขาพูดน้องเขาบอกพูดข้อเท็จจริงว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้เหมือนที่บอกไป ผมให้จับไปเลยจับได้จับได้ โดยความนี้มีสติจับได้จับตามมาตรา66วงเล็บ66วงเล็บ2นะ ตามปวิอาญา บวกกับมาตรา78บวกกับมาตรา80หรือไม่ก็ ราษฎรเขาจับได้อยู่แล้วไปดูตามบัญชีท้าย พูดไปด้วยความง่วงเหงาเหานอน ไม่มีสติ อาจจะดิ้งไปนิดหน่อย <laughs> แล้วก็หลับ จุกขึ้น จุก คิดขึ้นมาแล้วเฮ้ยไม่ใช่ดูกันนี้มันยังไงวะ ก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็โทรหาน้องอีกครั้งสอบถามข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไง ก็ได้ข้อเท็จจริงตามที่น้องเขาเล่าให้ฟังในเบื้องต้นว่า เขามาแจ้งตามเบื้องต้นนะครับที่พูดใน ก็เลยกลับมาดูกฎหมาย ก็ถามว่าตอนนี้น้องอยู่ใคร ก็น้องบอกว่าอยู่กับ ชุดสืบสวนแล้วก็ ผู้เสียหายเขาก็ไม่ได้อยู่ผู้ต้องหาคงอยู่ข้างนอก เลยส่วนใน เจ้าหน้าที่สายตรวจเนี่ย ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้ว นี่ก็เลยมานั่งคิด สายตรวจก็ไม่กล้าจับเขาทำถูกต้องแล้ว ไอ้ผมเองก็ ปากไวเกินไปไม่ทันได้คิดไม่อะไร ก็ในเคสที่เกิดขึ้นลักษณะเช่นนี้นะครับ เหมือนที่ผมเคยโพสต์ไปตามคลิป ก่อนหน้านั้นน่ะจับได้หรือไม่ได้อีกเรื่อง จับตามมาตรา66 2ได้หรือไม่ กับกรณีเคสอย่างเงี้ย เคสอย่างนี้เอ้าหนึ่ง มีลักษณะคนเหมือนเมา ไม่รู้ว่าเมาสุราหรือเมาอะไรก็แล้วแต่ นะครับ นะ เข้าไปในบ้านของเขา แล้วราษฎรก็จับไปได้ เข้าไปในบ้าน ราษฎรก็จับไปได้ แล้วเขาแจ้งตำรวจ ถามว่า เป็นความผิดซึ่งหน้าไหม ตอบเลยนะครับว่าเป็นความผิดซึ่งหน้า นะครับ เป็นความผิดซึ่งหน้า ถามต่อไปว่าราษฎรจับได้ไหม ถึงมีคำตอบถามว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้ไหม โอเคนะครับ เข้าไปในบ้านเขา เขาแจ้งมา 10 นาทีต่อไปตำรวจไปที่เกิดเหตุ แล้วไปเจอคนเมาเนี่ย ไม่รู้เมาอะไรก็ได้ อยู่ในบ้านเขา แล้วก็อยู่ตรงนั้นเนี่ย ตำรวจจับได้ไหมราษฎรได้ไหมเดี๋ยวมีคำตอบครับ กรณีเช่นเมื่อกี้ที่พูดบอกไว้นะครับว่า ตาม มาตราปยามาตรา 80 ที่พูดกันว่าเรื่องความผิดซึ่งหน้านะ ก็ผมเป็นแม่คุยความเห็นมันเสียสดๆนะ ไม่ต้องว่ากันมากมาย ทีนี้ก็บอกว่าอย่างไรก็แต่ ความผิดที่มัน ระบุไว้ในบัญชีท้ายตามปวิอาญานะ ให้ถือเป็นความผิดซึ่งหน้ากรณีอย่างนี้หนึ่งเมื่อบุคคลถูกไล่ถูกจับโดยมีเสียงร้องเอะอะ สอง เมื่อพบบุคคลหนึ่งแทบจะทันทีใดหลังจาก กระทำผิด ในแถวนั้นนะแล้วมีอาวุธหรือมีสิ่งอะไรแล้วแต่นะไปดูกันเอาเองนะครับ แทบจะไม่มีความสงสัยเลยแต่เขาบอกว่า ความผิดนั้น ต้องระบุในบัญชีท้าย งงงงนะครับบัญชีท้ายแล้วก็ไปดู บัญชีท้ายตามปวิอาญาไปดูกันเอง แต่บังเอิญการที่เข้าไปในบ้านเขาเนี่ยมันเมาเข้าไปในบ้านเขาเนี่ย มันไม่อยู่ในบัญชีท้าย จับได้ไหม เป็นความผิดซึ่งหน้าไหม เป็นไหมครับจับได้ไหมอ้าวโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ถามกันว่ามึงพูดทำไมไอ้ชาติชาย ก็เขาเจ้าของบ้านเขาจับตัวไว้แล้วอ่ะ เขาจับตัวไว้แล้วอ่ะ เราก็มาดูตามมาตรา 79 ปวิอาญาอีกว่าราษฎรจะจับบุคคลหนึ่งบุคคลใดได้ก็ตาม จับตามบัญชีท้าย นะ ก็ตามมาตรา 79เขาบอกว่าราษฎรจะจับบุคคลหนึ่งบุคคลใดได้เนี่ย ก็ตามอยู่ในมาตรา 82 ไม่ต้องไปสนใจเรื่องมาตรา 12 ปวิอาญาไม่ต้องสนใจมันนะครับนะ ไอ้เรื่องนั้นจับตามหมายจับแต่เรามาดูตรงว่าหรือผู้นั้น กระทำความผิดซึ่งหน้าและความผิดนั้น ระบุอยู่ในบัญชีท้าย บุคคลนั้นทำความผิดซึ่งหน้าและ ระบุในบัญชีท้าย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เนี่ยเป็นความผิดซึ่งหน้าครับ แต่ความผิดบุกรุกเนี่ย เข้าไปในบ้านเขาเนี่ย ไปรบกวนกันเข้าวงสิทธิ์เขาเนี่ย มันไม่อยู่ในบัญชีท้าย เพราะฉะนั้นราษฎรจึงจับไม่ได้ แต่ปัญหาเกิดขึ้นราษฎรโทรมาตำรวจไปที่เกิดเหตุ ด้วยความที่ผมก็สลึมสลืออยู่ก็บอกว่าจับได้ ถามว่าจับได้ไหมครับ จับไม่ได้ครับ สายตรวจไปถึงนี่เดี๋ยวก็จับไม่ได้สายตรวจถูกต้องทำถูกต้องแล้วเมื่อกี้สายตรวจถูกต้องแล้วผมพูดผิดไปเอง จะบอกว่าให้สายตรวจจับตามมาตรา78นะครับ จับมาตรา78นะ วงเล็บ1นะแต่ก็ผิดซึ่งหน้านะก็หรือ ตามมาตรา วงเล็บ3นะครับวงเล็บ3 66วงเล็บ2ที่ผมชอบอ้าง มันก็ไม่ใช่อีก เพราะเหตุเกิดขึ้นดึงเหตุเกิดขึ้นจริง เขาแจ้งมาตำรวจไปถึงปุ๊บ ปรากฏว่า มันไม่ใช่ตาม66วงเล็บ2เพราะอะไรครับ เนี่ยเมื่อกี้ผมผิดเลยเมื่อกี้ผมผิดเลย ดีสลึมสลือพูดไป ก็ยอมรับว่าสายตรวจก็เพื่อนผม เขาก็ยอมรับว่าผมก็ยอมรับนะ เขาก็พูด ว่าเขาไม่สามารถจับได้พูดกับร้อยเวร นี่ร้อยเวรก็ คงจะถูกผู้บัญชา ต่อนั้นมาอ้างว่าเป็นทนายความจบนงจบนี่พูดไปผู้บัญชาว่าทำไมไม่ทำอะไรให้เขาเลย เห็นร้อยเวรก็ ค่อนข้างจะงงเป็นผมก็งงเหมือนกัน นะ พอสายตรวจเขาทำถูกแล้วเขาทำตามกฎหมายที่ให้อำนาจเขาเขาไม่สามารถจับได้ เหตุที่ จับไม่ได้เพราะเดี๋ยว66 2จะว่าจะพูดให้ฟัง สายตรวจเนี่ย ที่เขาจับไม่ได้ เขาเข้าใจว่า มันจับได้ตามมาตรา78แล้วก็อ้าง78วงเล็บ3เชื่อมโยงมาตรา66วงเล็บ2แต่บังเอิญเนี่ยข้อเท็จจริงปรากฏว่า ในที่เกิดเหตุเนี่ย นะครับ ไอ้ตัวนี้มันเมา แล้วมันเข้าไปอยู่ในบ้านเขา เราก็ไม่รู้เมาอะไรแล้วแต่ ที่สายตรวจท่านเนี่ยไม่ยอมจับเพราะว่า จะจับตามความผิดซึ่งหน้าก็ไม่ได้จะจับตามมาตรา60วงเล็บ2บวกมาตรา78ก็ไม่ได้เพราะอะไรครับ มาดูมาตรา60วงเล็บ2เพราะว่า60เขาบอกว่า เมื่อมีเหตุ หลักฐานตามสมควรแล้วจะได้กระทำความผิดและมีเหตุที่ว่าจะหลบหนี หรือจะไปยุ่งเหยิงพยาน หลักฐานหรือก่ออันตรายประการอื่น สายตรวจท่านเนี่ย เขายึดหลักตรงนี้ครับว่า เขาไปเจอเนี่ยผู้ต้องหา ไม่มีพฤติการที่จะหลบหนี แล้วก็ได้ ทราบว่าไอ้ผู้ต้องหาตัวเนี้ยบ้านมันอยู่ใกล้กัน นะ แล้วก็มาตรา66วรรคท้ายเนี่ยบอกว่า บุคคลนั้นไม่มีที่อยู่หลักแหล่ง แต่บังเอิญผู้หาคนนี้มันเป็นมีที่อยู่หลักแหล่งมันอยู่บ้านอยู่ใกล้กัน แต่มันอาจจะเมา แล้วมันก็เข้าบ้านเขา แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอะไรเขาเลย เขาก็ไม่กล้าจับ ถ้าเขาจับขึ้นมา เขาก็กลัวว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ชอบแต่บังเอิญผู้เสียหาย เขาคงจะเห็นว่าตำรวจไปแล้วเนี่ย ไม่ทำอะไรเขาเลยแต่จริงสายตรวจก็ทำนะครับ ควบคุมผู้ต้องหาเนี่ยมา ที่โรงพักแล้วก็มาบอกร้อยเวรแล้วพาผู้เสียหายมาแจ้งกับผู้เสียหายให้มาแจ้งความร้องทุกข์ ต่อพนักงานสอบสวน ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้น <coughs> ผู้เสียหายเขาก็มีญาติจบนี่จบโทจบเอกจบอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ ก็มองว่าตำรวจทำอะไรไม่ได้เลย นี่ครับคือปัญหาที่เกิดขึ้น ในความเป็นจริง ในความเป็นจริง ของ สามโซนที่ ใส่สายแดง สามศูนย์ที่ใส่แดงขนาดนั้นเนี่ยอยู่คนเดียว เป็นผู้หญิง หรือเป็นผู้ชายก็แล้วแต่ หรืออาจจะเป็นร้อยตำรวจตรีแล้วมันโทรจะใหม่ๆ ยิ่งเลยสภ.รอบนอกปกตกกลางวันกลางคืนไม่มีใครอยู่พี่ก็ไม่อยู่ โทรหาผู้บัญชาก็ไม่รับสาย ถึงรับสายก็ไม่ ให้คำตอบไม่ได้ ทีนี้จะทำไง นี่คือข้อจริงเรื่องจริง หลักของพนักงานสวนบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น อธิบายเขาผู้ใหญ่เขาฟังได้ก็โอเคเข้าใจได้ก็สบายใจไปแต่ถ้าเขาไม่เข้าใจแล้วครับ จะทำอย่างไรหลักกฎหมายอธิบายมาแล้วจับไม่ได้ ร้อยเวรทำยังไงครับ ทุกสิ่งทุกอย่างพอปุ๊บ สายตรวจไป ทำอะไรไม่ได้ก็มาหาร้อยเวร แต่ถ้าเรามี connection นะฮะ ร้อยเวร ทำงานก็คู่ใครครับ สืบสวนใช่ไหมครับ ถูกไหมครับร้อยเวรทำงานคู่ใครครับ สืบสวนครับ สืบสวนรุ่นพี่รุ่นน้องเรียกมาเลยครับ ปรึกษาสืบสวนเลยครับ จะทำยังไงให้ไอ้ อย่าว่าพูดว่ามันแรงเกินไปนะครับบุคคลที่อันตรายเนี่ย บุคคลที่อันตรายเนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ย จะทำไงให้ ควบคุมเขาได้ เอ้า ไอ้ชาติชายมึงพูดอย่างนี้ไหมว่าเอ้าก็จับข้อหาแล้วนี่ก่อความเดือดร้อนรำคาญใช่ครับ ก่อความเดือดร้อนรำคาญ อย่าจับข้อหาบุกรุกนะครับ ถามว่าจับข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญเป็นความผิดลโทษคุณควบคุมตัวเขาได้ไหม ไม่ได้ครับ แค่สอบถามชื่อที่อยู่แล้วก็ต้องปล่อยตัวเขาไปคุณไม่สามารถจะใส่กุญแจมือเขาได้พาเขาควบคุมได้เขามีชื่ออยู่ทำไม่ได้ครับ แต่แล้วมึงจะทำไงชาติชายมึงพูดมาตั้งนานแล้วมึงจะทำไง ผมก็บอกแล้วไง ร้อยเวรไม่ทำงานคนเดียวก็เปรียบเสมือน นกมีขนคนมีเพื่อนร้อยเวรก็ต้องมาทำงานกับใครครับ กลางค่ำกลางคืนสืบสวนครับ10 เวรครับ301ครับประจำวันครับ ปรึกษากันเลยครับ พามาถึงโรงพักแล้วไม่รู้จะเอาข้อหาอะไรมัน ดูดิครับเขาพฤติกรรมเมาไหมเอาเมา พาเขาไปควบคุมตัวก่อความเดือดร้อนรำคาญเมาสุราเพื่อความวุ่นวาย ควบคุมเขา ถ้า ไม่รู้ชื่อเขาควบคุมได้เพื่อไม่ให้เขาไปก่อความ เป็นอะไรกับผู้อื่นและตัวตนตัวเองแต่บังเอิญไอ้เปรตนี่มันไม่ได้มีพฤติกรรมเช่นนั้นเลย รู้ชื่อที่อยู่มันแล้วก็รู้ว่าบ้านอยู่ใกล้กับผู้เสียหายทำไมครับ คิดอีกครับติ๊กตอกติ๊กตอก พฤติกรรมเขาลักษณะเหมือนเมาใช่ไหมฮะ เมามีเมาอะไรบ้างครับ เมากัญชาเมาอะไรหลายอย่างแต่เมากัญชาตอนนี้กฎหมายก็ไม่รับรอง ก็เมาอะไรครับ เมายาบ้า พี่ร้อยเวรไอพี่สืบสวนเขาก็รู้อยู่แล้ว ดูคนออกปั๊บเดี๋ยวออกตรวจฉี่ก่อนครับเบื้องต้น มีสารเมทแอมเฟตามีนไหมมี ส่งไปตรวจโรงพยาบาลมีไหมมีจับครับเป็นความผิดซึ่งหน้าครับ เป็นความผิดซึ่งหน้าจับปุ๊บสามารถควบคุมตัวได้แล้ว48ชั่วโมงพรบ เอ้ยไม่ใช่ครับประมวลกฎหมายยาเสพติดใหม่ควบคุมได้48ชั่วโมง นะครับเสพก็จริงนะ ศาลแขวงโอเค แต่ทีนี้ปุ๊บระหว่าง48ชั่วโมงนั้นนะ ง่ายนิดเดียวครับก็เอาผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์ก็สอบปากคำผู้เสียหายเสร็จผู้ต้องหาปรากฏตัวต่อหน้า ก็พาไป ฝากขังต่อศาล แล้วก็หมายเหตุว่า ผู้ต้องหาคนนี้ถูกควบคุมในคดีอื่น นะครับ เนี่ยนิดๆหน่อยๆ เผื่อเป็นเทคนิคนะครับ ให้ทำ ก็ ก็ดีนะครับมีบังเอิญพนักงานสอบสวนของโรงพักเมืองกระบี่เนี่ย มีคนที่กล้าหาญแล้วก็ โดยเฉพาะผู้หญิงก็ยอมรับนะ มีอะไรก็โทรปรึกษาแล้วก็ ผู้หญิงคนนี้ก็เก่งนะน้องเขาเก่งมากปรึกษาสืบสวนปรึกษาคนโน้นคนนี้ปรึกษาหมดนะแล้วมาถามผมเกินมันหลับ <laughs> พอปุ๊บตอบไปมั่วๆพอรู้ว่าตอบผิดแล้วเนี่ยรีบมาแก้ไขรีบก็บอกน้องเขา นะครับ คลิปนี้ถ้าเกิดมีประโยชน์ก็ ฝากให้พนักงานสอบสวนนะครับที่มีใจสู้นะครับมีใจสู้ นะมีใจ ก็ท้ายสุดนี้ไม่ใช่ว่า จะต้องกลั่นแกล้งจับคน ที่เขาไม่ได้กระทำผิดมาลงโทษนะครับแต่ว่า ในเรื่อง เกี่ยวกับ เหตุการณ์เฉพาะหน้า นะครับเขามีความผิดจริงๆนะครับ หนึ่งเราจับความผิดซึ่งหน้าในเรื่องของบุกรุกไม่ได้ สองถ้าเราจับ ข้อหาความผิดลงโทษเราก็ไม่สามารถควบคุมตัวเขาได้นะครับต้องปล่อยตัวเข้าไป นะถ้าเราเอาตัวเขามาควบคุมตัวในห้องขังเราจะผิด สามวิธีทางออกที่ผมก็บอกก็คือว่าดูพฤติกรรมเขาก่อน ว่าเขามี พฤติกรรมในเสพยาไหมถ้าเสพยาก็จับได้ครับตามสิ่งที่พูดเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะไม่เข้าใจว่า ไอ้ชาติชายทำคลิปมาเพื่อ ให้ตำรวจอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดถ้าเป็นท่านนะครับ คือเหตุการณ์ลักษณะนี้ท่านมาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนหรือแจ้งความร้องทุกข์ตำรวจแล้วเนี่ยตำรวจทำอะไรท่านไม่ได้เพราะตำรวจก็มีข้อจำกัดในการทำเรื่องของข้อกฎหมาย นะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยหรือเราไม่มีหนทางที่จะแก้ไขเทคนิคที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของเรื่องจริงซึ่งกฎหมายอนุญาตให้ทำได้ไม่ใช่ผมกลั่นแกล้งหรือจะแนะนำให้ใครมาไปกลั่นแกล้งคนที่เขาไม่ได้ทำผิดหรือว่า บอกว่าเอ้ยมันเมา ชาติชายมันเมา ทำไมไม่ไกล่เกลี่ยใช่ครับ พนักงานสอบสวนทุกท่านอยากจะไกล่เกลี่ยแต่ถ้าผู้ใส่เขาไม่ยอมครับ เขาไม่ยอมยังยืนการแล้วเขาโทรไปหาผู้บัญชาเนี่ย ตำรวจจะทำยังไง คนสายตรวจ หรือใครก็ไม่รู้แต่คนที่หนักที่สุด ก็คือร้อยเวรที่อยู่ในโรงพักนะครับ จะหาขั้นตอนทำยังไงนะครับ ที่พูดนี้ไม่ได้มีความเกลียดชังหรือว่า จะเอาคนที่ เขาไม่กระทำความผิด ควรจะไกล่เกลี่ยได้ครับ ระบบการไกล่เกลี่ยมันมี แต่ขณะที่มันเกิดเหตุขึ้น ยกตัวอย่างขึ้นมาเพิ่งสดๆร้อนๆครับ นะครับหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจนะครับ ผมไม่ได้ มุทะลุหรือว่าดูถูกใครหรือว่า จะเอาคนผิดมาแล้วก็ไม่ได้เก่งกาจเลยนะครับ ไม่ได้เก่งกาจเลยมากมาย เอาความรู้ที่ปฏิบัติจริงนะครับ น้องๆโทรมาปฏิบัติจริง แล้วก็โทรมาแล้วก็ไปทำให้ได้จริง บอกให้ได้จริงปรึกษาให้ได้จริงนะครับ ไม่ใช่ดีแต่พูดนะครับ ผมไม่ใช่คนที่ดีแต่พูด นะครับ เข้าใจนะครับขอบคุณครับ